สวัสดีครับ ครัวพ่อบ้านแนวนะครับ ปิ๊กมาแหมแล้วนะครับ วันนี้ น้อง เอฟ ซี มีวัตถุดิบมาฮื้อครับ ก็เลยบอกว่าน้องบอกว่าช่วยทำเมนูนี้ฮื้อกำนะครับ จากวัตถุดิบตัวนี้นะครับ จากจังหวัดลำพูน น้องบอกว่าตัวนี้ พี่ชายกำลังหัด ทำฟาร์ม นกกระทา ก็เลยเอาไข่นกกระทามาฝากผม ห้าสิบแก่น ผมได้มาปุ๊บผมก็เอาไปต้มนะครับ ต้มใส่น้ำมกท่วม ใส่เกลือไปหนึ่งช้อนนะครับ ต้มด้วยไฟอ่อน ค่อยๆปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมานะครับ ไข่เขาก็สามารถเอามาปอก สวยงามนะครับ และไข่ก็สดเลยนะครับ แกะง่ายตัวนะครับ แล้วก็ วันนี้ นั่งปอกไข่เสร็จก็เตรียมวัตถุดิบ วัตถุดิบที่ใช้วันนี้นะครับ มี น่องไก่ตีสะโพกหนึ่งน่อง ปลาหมึกกล้วยนะครับ สองตัวนะครับ ตัวขนาดสองนิ้วปลายเนี่ยนะ สองนิ้วสามนิ้วนี่ สองตัวนะครับ เอาไปลวกไว้แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นไว้ ไก่นี่ก็ต้มสุกแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นไว้เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะให้เราจะใช้เป็นส่วนผสมในการทำ เมนูของเราวันนี้นะครับ เมนูของเราวันนี้เราจะทำ ยำใหญ่ไข่นกกระทานะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่เตรียมสำหรับจะเอาใช้ในการยำใหญ่ของเราวันนี้ก็จะมีบะเขือ ส้มใหญ่นะครับ สามแกน บัดแตงปอกเปลือกไว้แล้วนะครับ บัดแตงเปลือกหนานะครับ สามแกนเหมือนกันนะครับ แครอทที่ผมจะเอา ขูดขูดเอาแตงเพิ่มสีสันมาได้นะครับ แต่ปอกไว้ หนึ่งหัว แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ วันนี้ใช้แค่สองหัวนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบผักมันเยอะละ แล้วก็ วันนี้ยำใหญ่เฮาใส่ ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมครับ หนึ่งมัด อันนี้เด็ดล้างทำความสะอาดแช่น้ำไว้นะครับ นี่วัตถุดิบที่เราจะใช้ในการยำนะครับ ส่วน วัตถุดิบที่ใช้ ก็ ในการทำน้ำยำนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้กุ้งแห้งเดี๋ยวเราเอา โรยตกโรยเพิ่มกลิ่นเนาะของยำใหญ่ครับ กุ้งแห้งกุ้งฝอยนะครับ น้ำตาลมะพร้าวครับวันนี้ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวจะใช้ประมาณสองก้อน หอมขาวสิบห้ากีบ พริกแดง นะครับแปดเม็ด แล้วก็มี พริกขี้หนูเขียวนะครับสิบเอ็ดเม็ดนะครับอันนี้ก็ผงนัวนะครับ อันนี้เอาไว้ทำตำทำน้ำยำนะครับ วัตถุดิบหลักๆเรามีแค่นี้นะครับสำหรับเมนูของเราวันนี้ยำใหญ่ไข่นกกระทานะครับยังไงอย่างใดเปิ้ลฝูงกอใคร ผ่านไปผ่านมา อย่าพึ่งกดผ่านคลิปนะครับ ฝากมาดูเมนูนี้กันรับรอง ออกมาน่าทานน่ากินกันแน่นอนแล้วก็สูตรน้ำยำวันนี้เหมือนน้ำยำทั่วไปที่ทำทุกวันนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวจะตำน้ำยำ ให้ดูแบบกำหนึ่งนะครับฝากติดตามด้วยครับ เตรียมผักไว้ละ มะเขือส้มหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นต้นหอมผักกระปืนนะครับเป็นท่อนเป็นท่อนพอประมาณเนาะ หอมหัวใหญ่ หั่นเป็นชิ้น หั่นแฉลบไว้นะครับ บัดแตง หั่นเป็นชิ้นพอคำพอคำแครอทหั่นฝอยไว้นะครับ เตรียมผักเสร็จเรียบร้อยอันนี้เราก็จะมา ตัดน้ำจิ้มไปเลยครับ กระเทียมสิบห้ากีบ กะน้ำยำประมาณ สองช้อน น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งก้อน สองก้อนพอ ข้อดี อย่างหนึ่งของน้ำตาลมะพร้าวคือเวลามันใส่ตู้แล้วมันแบบแข็ง ถ้าน้ำตาลปี๊บเนี่ยใส่ตู้เย็นแล้วมันต้องแข็งเวลาจะใช้ก็ต้องมาลากไปตั้งนอกกำก่อน เสียเวลาในการ รอ เลยซื้อน้ำตาลมะพร้าวติดไว้ น้ำยำนี่พริกเพิ่มเอาตามชอบนะครับ พอดีผมทำแล้วก็ลูกบ่าวจะกินตัวเองวันนี้ ลูกบ่าวเริ่มหัดกินเผ็ด ก็เลยจะมาเน้นรสจัดแต่ใด เอาพอมีความหอมของพริก เผ็ดลงตัว แต่ถ้าคนมากินเผ็ดก็ถือว่าแซ่บอยู่ครับ แต่ถ้าคนมักเผ็ดนี่มันจะ รสมันจะบาดจัด จะบ่ถึงใจเนาะ แล้วก็ มะนาว เดี๋ยวผ่ามะนาวก่อนนะครับ มะนาวผ่าสองแก่นก่อนนะครับ ผ่าไว้สองแก่นก่อน บีบน้ำมะนาวแล้วปรุงน้ำยำก่อน มะนาวผ่าไปสองแกนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะตั้ง น้ำยำบิตตี้น้ำปลาสามช้อน แล้วเดี๋ยวเราเตรียมมะนาวไล่ไปเอา เอาปรุงตัวนี้รอไว้นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มมะนาว น้ำยำสำหรับเมนูของเราวันนี้ น้ำปลา สามช้อน ตั้ง โอเคครับ ครับผมแล้วโอเคแล้วนะ แต่ละคนมัก เกมมักส้มนี่มันเหมือนกันเนาะ ฉะนั้นยืนยันมะนาวสองลูกครับ น้ำป่าสามช้อนโต๊ะมะนาวเป็นมะนาวแป้นนะครับสองลูก น้ำป่าก็สามช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปสองก้อน เราจะได้น้ำยำของเรานะครับ สำหรับยำใหญ่ ของเราวันนี้นะครับ ยำใหญ่ไข่นกกระทานะครับวันนี้ เคลื่อนย้าย น้ำยำ ตามด้วยไก่ นะครับ ใส่ไก่ไปก่อนนะครับ ใส่ไก่กับปลาหมึกดูดน้ำยำก่อน เสร็จแล้ว ใส่ผัก ผักสามอย่างครับผักสามอย่าง ใส่หอมใหญ่ แตงกวา แล้วก็ มะเขือเทศ ไข่นกกระทาห้าสิบลูก แครอท เสร็จแล้ว เพิ่มความหอมของเมนู ยำใหญ่ของเราด้วย กุ้งฝอยแห้ง สองช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าเลยครับ ตามไปด้วยขึ้นช่าย คราวนี้เราก็คนเบาๆครับผม แล้ววันนี้เราก็จะได้เมนูสำหรับ ครอบครัวเย็นนี้ครับผม เมนู ยำใหญ่ไข่นกกระทาครับ โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อตัวนะครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ มีเมนูนำเสนอนำเสนอได้นะครับ อย่างใดวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ